ท่วมหมดแล้วครับ สะพาน วัดหลวงนะครับสะพานหลังวัดหลวง นะครับ คลองพรหมโหดนะครับ น้ำไหลแรงมากครับ ตรงซอยหลักเมืองนะซอยหลักเมือง น้ำขึ้น ท่วมถนนนะครับ อันนี้ซอย มาโผล่หลังฟักห้วยนะครับ นี่นะครับก็จะมีตามถนนอย่างนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขับรถช้าๆลงก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่น้ำพัดเข้าบ้านเขานะครับ นี้ก็วันที่สิบแปดตุลาคมนะครับ ขณะนี้ก็ เวลา สิบห้านาฬิกา ครับผม
เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่มาทางซอยบ้านอะไรเนี่ย
อ่ะจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะบันทึกให้ฟังใหม่นะครับ จะบันทึกภาพให้ดูใหม่นะครับ